ทีนี้มาขยายความเจ้าอีกเจ้านี้อีกว่ากายนี้คือกรรมเก่าคืออย่างไรครับ กายนี่คือกรรมเก่า ก็คงหมายความเอาร่างกายมั้งคุณคนนี้คงหมายความว่าร่างว่าร่างกายที่เราได้มาเนี่ย เกิดจากกรรมเก่าเรา มันมาถึงชาตินี้ เราก็ได้ เท่าที่เรามีบารมีก็ได้ สร้างสมบารมีมาก็มาเป็นร่างกายเราได้ ชาตินี้ นั่นก็คือ สิ่งที่เราได้สั่งสมบารมีมาแต่แต่ปางบรรพ์กรรมเก่าก็ใช่ แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่มีตัวแปร กรรมเก่าของเรามีบารมีของเราใช่ เราจะเป็นอย่างนั้นเราจะได้รูปร่างอย่างนี้ แต่กรรมใหม่คือพ่อแม่มี ดี เอ็น เอ มี ดี เอ็น เอ มีอำนาจมีฤทธิ์เหมือนกันเพราะงั้นจะมีส่วนของพ่อแม่ชาตินี้ที่เป็น ดี เอ็น เอ ของพ่อแม่ ทำให้เราได้มีร่างกาย ตามพ่อแม่ได้ด้วย แต่ถ้าเรามีกรรมเก่าของเราที่เหนือชั้นกับพ่อแม่เราสวยกับพ่อแม่หล่อพ่อแม่แข็งแรงกับพ่อแม่ ได้ เหมือนอย่างพระพุทธเจ้านี่มีสัพพุริสธรรมเจ็ด สามสิบสองประการเลย อะไรเงี้ยเหนือชั้นก็พ่อแม่อะไรเงี้ย นั่นคือ กรรมเก่าก็มีฤทธิ์กรรมใหม่ก็มีผล แต่เราเกิดเรายังไม่มีกรรมใหม่หรอกมีแต่พ่อแม่เป็นอำนาจผสม จากนั้นไปกับกรรมใหม่ของเราก็จะมีฤทธิ์มีเดชมีอำนาจเช่นว่าคุณเกิดมาแล้วคุณก็ไม่ค่อยสวยไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่ ทำไปคุณจะ สวยจะหล่อจะผ่องใสขึ้นจะอะไรขึ้นเท่าที่มันจะ เปลี่ยนได้บ้าง ขึ้นไปได้ นะอย่างอาตมาเนี่ย นะ แต่หนุ่มๆไม่ได้หล่อขนาดนี้หรอกเดี๋ยวนี้หล่อกว่าหนุ่มๆเยอะ เอาที่พูดอย่างนี้ก็คือ ในส่วนที่คำว่าหล่อก็คือว่า สมัยหนุ่มๆนะจริงมันเนื้อหนังมังสามันเป็นหนุ่ม แต่โครงสร้างมัน แก้มตอบนะมาแก้มมีกระโดดโมกว่าอุ่น หลายๆอย่างอ่ะมันมันมันไม่มันไม่ดูแต่เดี๋ยวนี้โง่เฮงรู้สึกว่าเออมัน มัน มันดูดูเต็มเต็มดี
แก้มมันเต็ม
มันไม่โบอ่า
ครับแก้มไม่ตอบ
อ่าแต่มันก็มีความเสื่อมตรงที่มัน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 เหี่ยวเหี่ยว มันไม่ตึงเหมือนหนุ่มเนี่ยก็มีนัยยะที่ต่างกันมุมหนึ่งนัยยะอีกมุมหนึ่งมันก็ดีกว่านัยยะอีกมุมหนึ่งมันก็ไม่ดีเท่าเนี่ยมันมีรายละเอียดอะไรต่างๆนานาหลายอย่าง สรุปแล้ว เขาก็ศึกษาไปก็จะรู้เรื่ององค์รวมที่เรียกว่ากรรมที่เรียกว่ากาย ทุกอย่างมันแปลเปลี่ยนไปได้ด้วยกรรม กรรมเก่าคุณไม่ต้องไปคำนึงถึงมากเพราะกรรมเก่ามันมีฤทธิ์ตามที่มันมี คุณไปแปลเปลี่ยนมันไม่ได้เป็นกรรมเก่าที่ทำไปแล้ว คุณทำกรรมใหม่นี่ให้ดี กรรมเก่าแล้วไปแล้วคุณอย่าไปขยำขี้ ขี้ออกไปแล้วทิ้งคุณอย่าเอามาขยำเล่นอีกไม่เอา นะ ทำกรรมใหม่ รู้กรรมเก่า ว่ามันเออมันบกพร่องมันไม่ดีตรงนี้ตรงนี้เปลี่ยนแปลงเอออันนี้มันดีแล้วส่งไว้ส่งไว้ให้แข็งแรง ดีแล้วทำให้ยิ่งขึ้นกว่าเก่ากรรม เก่าที่ทำไปแล้วดีดีกว่านี้มีอีกไหม อ่าสอุตรังจิตตังดีดีอีกกว่านี้ยังมีอีกเอาอีกเอาอีกจนถึงอนุตตรังจิตตังเออดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว อนุตตรังจิตตังดีที่สุดแล้วดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเออเอาให้ไม่ได้ขนาดนั้น อนุตตรังจิตตัง อย่างนี้เป็นต้น นะก็ค่อยๆทำไป นะ เอ้าดีแต่ละคนแต่ละคนถามมาอะไรมานี่โอ้อาตมานี่มีคนไทยคนถามนี่มันชื่นใจนะทำแล้วมีคนสนใจตอนนี้มีคนรับ มีคนร่วมมีคนรับรู้รับร่วมมีคนมาสักไซไล่เลียงไถ่ถามอะไรต่ออะไร